สวัสดีครับ วันนี้สภากาแฟเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศพี่น้องคึกคักมาก กราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ช่วยเชียร์แขกให้ร้านเราสภากาแฟคนเต็มแน่นไปหมดเลยครับไม่มีที่อยู่อย่ามานะครับพอมาแล้วท่านจะไม่มีที่อยู่ ขอบคุณนะครับที่ช่วยเรียกแขก ผมแปลกใจอยู่อย่างกับคุณอภิสิทธิ์ เราก็พูดแล้วพูดอีกนะ แกทำไมจะต้องเอาให้ได้กับไอ้ส้วมเราเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษแน่นอนเลย ลุงจำลองต้องทำส้วมชนิดพิเศษไว้เขามาตรวจสอบแล้วแล้วไปรายงานนายกแกถึงอยากได้นักหนา ตูดก็ตูดกู ส้วมก็ส้วมกู ขี้ก็ขี้กูแล้วมึงจะเอาไปดมหรือยังไงวะ มันแปลกจริงๆ เขาว่าคุณอภิสิทธิ์ตอนนี้สงสัยจะถูกผีกระสือสิงเลยอยากจะต้องเอาของในส้วมเราให้ได้เดี๋ยว ส้วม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 อภิสิทธิ์เป็นคนรักส้วม ส้วมก็รักอภิสิทธิ์พันธมิตรจึงจะไปส่งส้วมเอาไหมเดี๋ยวจะเอาไปให้ ต้องขออนุญาตลุงจำลองก่อน แกอยากได้นะ อุตส่าห์เอาตำรวจมาตั้งเป็นพันๆคนเพื่อจะมาลื้อส้วมเนี่ยแหละนะครับหน้าที่ตำรวจโอ้โหวิเศษสุดยอดเลย เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตก่อนลุงจำลองจะให้หรือเปล่าไม่ทราบพี่น้องมากันเยอะแข็งแรงทั้งนั้นเลยนะครับเราก็เลยกะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเองจะขอส้วมลุงจำลองหนึ่งส้วมไปให้คุณอภิสิทธิ์ถึงบ้านเลย พอได้ข่าวว่าส้วมที่บ้านแกเต็มแกเลยต้องการส้วมพันธมิตร เพราะฉะนั้นเพื่อมิตรจิตมิตรใจนะครับก็จะเอาส้วมไปฝากเราไม่ได้ไปทำลายความมั่นคงนะครับเราไม่ได้ไปทำอะไรท่านเลยนะครับไม่ได้ไปประท้วงอะไรสักอย่างเลยนะครับเพราะท่านอยากได้เราจึงจะเอาไปให้ ผมก็แปลกใจ จะเอาชนะค้าคานกันตรงนี้ บอกว่าจะเอาสองเลน นะครับเราก็ให้แล้วสองเลนเอา เสร็จแล้วพอให้ไปตกเย็นเราก็เอาคืนก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรเลยก็ผัดกันไปผัดกันมาอย่างเงี้ยละเอามันสนุกนักหนาแล้วก็เอาตำรวจมาตากแดดใส่เสื้อผ้าโอ้โหชุดยังก็จะไปรบออกศึก นะ นั่งเหนื่อยบางคนนะเดินเดินไปเสร็จแล้วดมเสื้อตัวเองเนี่ย ชุดสงสารกันนะ ผมเห็นใจนะพี่น้องตำรวจที่มาเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเขาทำตามหน้าที่ ยกเว้นเจ้านายเขานะครับที่เขาสั่งมานั้นพี่น้องก็อย่าไปโกรธกึ้งหรือไปว่ากล่าวอะไรเจ้าหน้าที่เขานะครับเพราะเมื่อเช้านะครับผมมา ไม่ทันตอนนี้เขากำลังนะก็รีบมาได้ข่าวทุกคนมากันเยอะแยะไปหมดนะฮะ เข้ามาเขาก็กำลังอยู่ข้างหลังเราล้อมหมดเลยแต่ปรากฏว่าหลังตำรวจมีของเราอีกหลายร้อยคนเป็นพันคนอยู่หลังตำรวจตำรวจก็ข้างหน้าหันมาที่เสียงข้างหลังเยอะๆหันไปดูข้างหลังอีกละละละลังเพราะเหลืออยู่แถวเดียว นะที่แรกเรามานะเขาไม่ให้เข้านะไม่ให้เข้าไม่ให้ออกผมมาปั๊บรีบเปิดประตูให้เลย ผมก็เลยขอบคุณเขานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นวันดีซึ่งผมคิดว่า ไม่ใช่ฟ้าเปิดนะครับได้ข่าวว่าพรุ่งนี้วันที่15ค่ำเนี่ยเขาจะเปิดประตูนรกพิเศษนะครับสำหรับต้อนรับเทพเทือกอภิสิทธิ์นะครับแล้วก็ประวิตรกสิทธิ์นะครับก็จะเปิดพิเศษนะครับรีบไปนะครับประตูนรกเปิดให้ท่านพิเศษวันเดียว พี่น้องอยากจะไปส่งไหมครับถ้าอยากไปส่งก็มาจะไปส่งเขา ผมคิดว่าวันนี้คือสิ่งที่ เราจำเป็นนะครับจะต้องมีเวทีพิเศษกันและพูดกันให้ชัดเจนว่าเราจะทำอย่างไรจะเอายังไงนะนั่นก็คือชัดเจนนะครับวันนี้มีพี่ใหญ่ อุตส่าห์มาพลตรีมนูญกิจนะครับมาขึ้นเวทีและเล่าความหลังให้เราฟังชัดเจนมากและท่านเคยเป็นนายร้อยอยู่ที่นั่นแล้วเขาไปที่เขาพระวิหารแล้วก็ยืนยันนะครับ เป็นทหารที่ปฏิบัติภารกิจที่นั่น เขาพระวิหารในเขต 2,000 กว่าไร่นะครับบริเวณรอบๆนั้น คือแผ่นดินของเราแต่บัดนี้ถูกเขมรยึดไป ชัดเจนหรือยังนายอภิสิทธิ์นายสุเทพนายประวิตรกสิทธิ์ ถ้าไม่เชื่อก็เอามนูญกิจไปเถียงอดีตประธานวุฒิและอดีตที่เป็นทหารที่ปกปักรักษาชายแดนอยู่ด้วย เอาเขาไปถามดิ กล้าไหมล่ะมาออกโต้กันน่ะท้าบอกให้โต้กันเนี่ยมาไหมล่ะ พอจะเอาก็จริงหาว่าพันธมิตรอยากออกฟรีทีวีวันนี้ไม่ต้องอยากออกหรอก แค่ทีวีนี้คนก็ดูกันล้นจอแล้วยิ่งวันนี้ดูกันจนดับไปหมดเลยเน็ตต่อไม่ติดเลยทั่วโลกไปดูกันดูว่าไอ้คนบ้าประเทศนี้เป็นนายกรัฐมนตรีห่วงแต่ส้วมขี้จะมาเอาของเขาไป ผมไม่ทราบว่ามันมีปัญหาอะไรกับเรื่องตูดเนี่ยมันนวลเนียกับของเราเนี่ยดูตูดตัวเองให้ดีเถอะ วันนี้แหละครับ ผมบอกแล้วไงครับเรายังไม่ได้เป่านกหวีดเลย นี่ขนาดยังไม่เป่านะครับจากหน้านี่เลยไปแยกนู้นแล้วนะครับได้แยกจปรจะไม่มีที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามานะครับ ใครไม่มาก็อยู่บ้านนอนอยู่เฉยๆอย่ามานะครับอย่าลุกมาเพราะไม่มีที่ แต่จะบอกให้นะครับ พี่น้องข้าราชการ พี่น้องทหารตำรวจที่รักและทราบข่าวนี้และชัดแจ้งแล้วว่า บัดนี้ ไอ้รัฐบาลที่ท่านคิดว่าเป็นตัวแทนของท่านน่ะ มันขายชาติไปเรียบร้อยแล้วท่านจะอยู่ข้างใคร มีนายทหารหลายคน ถอดเครื่องแบบมาร่วมเราที่นี่ปรบมือให้ด้วยครับ เขาแนะนำตัวยศตำแหน่งและสังกัดเขากับผมด้วยหลายคนเลยบอกว่าเขาพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนครับ นายตำรวจพี่น้องตำรวจท่านพร้อมหรือยังครับวันนี้พี่น้องทหารหลายหน่วยครับอยู่กับเราเด็กนี้ ข้าราชการทุกเหล่า ท่านถูกเขากระทำย่ำยีมามากแล้ว วันนี้คือโอกาสของท่าน พรุ่งนี้นัดกันเป็นวันหยุดราชการแห่งชาติดีไหมครับ ดูซิมันจะทำอะไร ทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทั้งหลายแหล่เนี่ยมันข้ามหัวกันไปทั้งนั้นแต่งตั้งแต่พวกมันมันจะเอาคนดีที่ไหนได้ครับใครเลียเก่งยิ่งเลียตั้งแต่ตีนไปถึงไข่ได้ก็ได้ตำแหน่งดีๆไป แล้วมันจะมีใครดีอีกในบ้านนี้ กระทรวงมหาดไทยก็ไม่เหลือกระทรวงศึกษากระทรวงไหนคุณว่ามีที่ไหนเหลือมั่งล่ะครับ ระบบคุณธรรมมันล้มเหลวหมดระบบการเมืองก็ทำเพื่อเงินและพวกตัวเองทั้งนั้นคุณยังจะไปเลือกตั้งเอาสุนัขที่ไหนมาอีก มันจบแล้ว ประเทศนี้ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลง ใครจะบอกว่าเลือกตั้งคือประชาธิปไตยไม่จริง กูเลือกได้เลือกทีหลังแต่กูจะเลือกคนดีมาก่อนแล้วก็เอาคนดีไปให้พี่น้องเลือกอีกเหมือนอย่างที่ผมบอก ใครจะเป็นสารวัตรใครจะเป็นผู้กำกับให้พี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นเป็นคนโหวตไม่ใช่นายตั้งมา แล้วถ้าทำไม่ดีออกไปเลยเอาบำเหน็จไปถ้ามันขี้โกงพับยึดทรัพย์ด้วยลูกเมียยึดหมดเลย แต่เงินไม่อั้นครับ มีโบนัสให้ด้วยปลายปีจะเอาเงินเท่าไหร่พี่น้องแม่ยกของเรานี่มีเพชรเป็นเยอะแยะเลยจะมอบให้เลยโบนัสถ้าคุณไม่ให้มีขโมยขโจรในหมู่บ้านในตำบลนั้นเลยเอาโบนัสไปอีกเป็นล้านๆก็ให้ได้ ไม่ต้องไปไถเขามันมีศักดิ์ศรีมากกว่าอีก พี่น้องตำรวจที่รักเข้ามาใหม่ๆไม่มีเงินเอาไปเลยครับเงินเดือน 20,000 30,000 หาเมียให้ใครไม่มีเมียมีเรือนหอให้เสร็จหมดเลยแต่ขออย่างเดียวอย่าไถและอย่าโกงทำได้ไหมล่ะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็น นี่คือสิ่งที่เราต้องการให้เปลี่ยนแปลงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลต้องเปลี่ยนหมด ดูสิครับ เสื้อแดงก็ว่าไม่ยุติธรรมพอมาของเราล่ะครับทีวันนี้เรามาอยู่นี่เขาบอกทำลายความมั่นคง แล้วทีเสื้อแดงล่ะครับเขาชุมนุมกันอยู่ไอ้ความมั่นคงนี่มันนับเป็นชั่วโมงนับวันนับเท่าไหร่วะแล้วปิดถนนจะเป็นหมื่นๆคนตั้งแต่บ่ายยันกลางคืนดึกน่ะทำไมไม่มีหมายเรียกทำไมมึงไม่ไปจับไปอะไร แต่ที่พวกเราเนี่ยมันส่งหมายได้ส่งหมายดีผมยังไม่เจอมึงอยากจะส่งก็ส่งมาเอา ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ถ้าเราไม่พูดความจริงให้พี่น้องได้รู้ และเราไม่ยอมรับสภาพที่เกิดขึ้นเราก็บอกแต่เพียงว่าอย่าฝืนกระแสโลกนะผู้สื่อข่าวเพราะว่าประชาธิปไตยทั้งโลกเขามีกันไปได้หมดแล้ว ประทานโทษครับประเทศประชาธิปไตยทั้งหลายในโลกนี้ขณะนี้กำลังชิบหายครับ ก็ไอ้อียิปต์ไม่ใช่ประชาธิปไตยหรอกครับเลือกตั้งมามันอยู่กันไป40 ปี ที่ไหนครับเมื่อเลือกตั้งทั้งนั้นแหละครับ คุณดูครับพม่าเขาเลือกตั้งครับแล้วไปแข่งขันกันใหม่เขาก็เลือกตั้งอะ ลาวเขาก็เลือกตั้งครับ จีนเขาก็มีครับเวียดนามเขาก็มีครับ แต่เขาปกครองต่างกัน คุณดูที่ด่าเขาคอมมิวนิสต์ เป็นยังไงครับประเทศจีนวันนี้มีเงินกระตักตักมากที่สุดถือพันธบัตรของสหรัฐอเมริกามากที่สุดในโลกจีนเทมาเมื่อไหร่อเมริกาแทบจะล่มใจลมใส่เลยล่ะครับจะบอกให้ เงินทองมากที่สุดกลายเป็นประเทศคอมมิวนิสต์คุณเห็นไหมล่ะครับ แล้วยังไงครับแล้วคุณบอกเลยครับเราไม่ได้ต้องการมาไปปกครองแบบนั้นเราต้องการสังคมที่เป็นธรรม สังคมที่อยู่อย่างพอเพียงไม่ใช่อีกคนหนึ่งรวยล้นฟ้า พ่อแม่มีลูก5 คน มีเงินอยู่100ถามว่าถ้าแบ่งเท่ากันทุกคนจะได้คนละเท่าไหร่ แต่ถ้าคนหนึ่งมันที่โกงพี่น้องไปครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งให้พี่น้องอีก4 คนถามว่ามันยุติธรรมไหมล่ะครับ ก็เงินมันมีแค่นั้นอ่ะ ไอ้เศรษฐีที่ว่ารวยที่สุดในเมืองไทยอ่ะ มึงเอาไปจากไหนล่ะ มันก็เอาไปจากคนจนเมื่อมึงรวยคนหนึ่งคนอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ยากจนลงใช่ไหมล่ะครับ เราต้องการสังคมที่เป็นธรรม สังคมที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันกันไม่ใช่คนจนแทบไม่มีที่จะซุกหัวนอนในขณะที่ไอ้คนที่เคยจนมาก่อนไปเป็นนักการเมืองมันดื่มไวน์ขวดละ50,000ไอ้คนหูกลางๆเคยเห็นไหมครับมาเอาเงินที่ไหนมา นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ และคือสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ เพราะไม่งั้นไม่มีหรอกครับใครที่จะมาแบบพี่น้องพันธมิตรวันนี้วันข้างหน้าอย่าหวังว่าจะมาอีกเพราะลูกหลานเรามันโดนซื้อตัวไปกับระบบโลกไซเบอร์หมดแล้ว มันกดอะไรกันก็ไม่รู้นั่งมาพ่อแม่มันยังไม่มองหน้าเลยกดจึ๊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 ดหลับหูหลับตามันกดไม่รู้กดหาอะไรกันน่ะมันไปทั่วไปหมดมันไม่สนใจแล้วครับว่าที่นี่เราพูดอะไรดินแดนเสียไปเท่าไหร่ต่อให้เสียมาถึงกรุงเทพนะครับถ้าไม่เอาบ้านมันไปมันก็คงไม่เดือดร้อนหรอก เหลือเท่าไหร่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สู้วันนี้แล้วจับมันมาอบรมใหม่เปลี่ยนในกระทรวงศึกษาธิการ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนในสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติใหม่ เปลี่ยนในสภาความมั่นคงใหม่เพราะบ้านนี้เมืองนี้มันไม่มั่นคงและมันงอนแง่นเต็มทีแล้ว ถือว่าเป็นวิกฤตที่สุด ครั้งนี้ถ้าเราเปลี่ยนวิกฤตนี้ไม่ได้ อย่าหวังเลยนะครับ ว่าจะเหลือสถาบันอะไรให้เราเคารพบูชาอีกเขาพูดชัดเจนนะครับที่เขาชุมนุมกัน เขาบอกว่าเขาจะเข้ามายึดอำนาจในสภา เขาจะเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลใหม่ และก็จะจัดระเบียบสังคมใหม่ เขาจะจัดการกับระบบอำมาตยาธิปไตยทิ้งเสีย และเขาก็จะจัดอำนาจนอกเหนือระบบที่เหนือกว่านั้นใครล่ะครับอำนาจนี้ มันพูดชัดเจนและคุณยังปล่อยมันอีกใช่ไหม นี่เป็นโอกาส และเป็นครั้งที่เราจะพิสูจน์ให้เห็นว่า แผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นคนอย่างนายอภิสิทธิ์เมื่อขายชาติได้ขายแผ่นดินได้ คุณเคยพูดเองนะครับที่สนามไทยญี่ปุ่นที่ดินแดง บอกว่าถ้าเสียดินแดง ถ้าเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว อย่าว่าแต่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลย แผ่นดินนี้ผมก็ไม่ควรจะอยู่ด้วยบัดนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่จะทวงคำพูดคุณ วันนี้เสียดินแดนไป 4.6 ตารางกิโลเมตรมันเท่ากับกี่ตารางนิ้วคุณไม่ควรจะอยู่ในแผ่นดินนี้ตามที่คุณพูด เราไม่ได้ต้องการเลือกตั้งไม่ได้ต้องการมายุบสภา แต่เราต้องการให้คุณตระหนักในสิ่งที่คุณพูดไว้ และคุณจารึกไว้เป็นตัวอักษรใต้แม่พระธรณีและหน้าพรรคประชาธิปัตย์เองด้วยว่าสัจจังเวอมตะวาจาและวาจาของนายอภิสิทธิ์นั้นมีคำสัตย์ไหมครับมีแต่โกหกตอแหลเท่านั้นเอง ให้กำลังใจทุกคนนะครับเราทุกคนเป็นเหมือนเครื่องจักรและฟันเฟืองคนอยู่ข้างบน ไม่มีอะไรครับ ผมก็มีปากนี่แหละครับเป็นอาวุธ พี่น้องก็มีมือตบเราก็มีอาวุธกันอยู่แค่นี้ แต่เราจะสู้มันจนใจขาดดิ้น ทำไมถึงทำกับฉันได้ ปล่อย MOU ให้ลอยนวลแต่ส้วมเธอจะทำลายกลับไปแล้วสาใจไหมอภิสิทธิ์ทำไมถึงทำกับฉันได้สวัสดีครับ